สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Owl Wanderer กับอ่านอีกครั้งนะครับ และเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วง ไหนดูดีนะครับผมซึ่งไหนดูดีวันนี้เราก็จะมา reaction K-pop กันเหมือนเดิมนะครับผม กับ K-pop วงนี้นะครับ อีกหนึ่งวงใน Gen สี่นะครับผมก็คือ ENHYPEN นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็น เอ็ม วี นะครับผมซึ่งจริงๆ อันนี้เป็น เอ็ม วี เพลง Tamed_Dashed นะครับซึ่ง น้องๆได้ปล่อยจริงๆแล้วเพลงนี้มันได้ถูกปล่อยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับเวอร์ชัน Japan แต่ว่าตอนแรกอ่ะเอออันอันคิดว่าตอนที่เขาเป็นมาเป็นทำเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาอาจจะใช้ภาพเดิมหรือมีอาจจะตัดต่อเพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอพอดีอ่านได้มีโอกาสเห็นตัว teaser ของเวอร์ชันญี่ปุ่นอันนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมเลยเนาะภาพแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยฉากมันเหมือนจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยตั้งใจไว้ว่าเออเดี๋ยวพอ เอ็ม วี ออกนะครับผมก็เดี๋ยวจะมา reaction นะครับผมซึ่ง ตัว เอ็ม วี ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยนะตอนนี้อ่านอ่านคือ เอ็ม วี ได้ออกไปเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าอ่านเพิ่งมีโอกาสได้มาอัดวันนี้นะครับผมก็ประมาณวันหนึ่งพอดีนะครับผมที่ เอ็ม วี ได้ออกไปนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า เอ็ม วี ของน้องๆ ENHYPEN เพลงเพลง Tamed_Dashed ที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลง Tamed_Dashed ที่เป็นเวอร์ชัน Japan กันเลยนะครับผมอันนี้อ่านไม่ได้เปิดซับอะไรนะครับผมเพราะคิดว่าตัวความหมายอะไรของเพลงน่าจะเหมือนกับตอนที่เป็นเวอร์ชันเกาหลีเนาะหรือว่าถ้าใครคิดถ้าใครรู้ว่ามันไม่เหมือนต่างยังไงก็เป็น ENGENE คนไหนหรือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วทราบยังไงก็คอมเมนต์บอกอ่านไว้ก่อนได้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ โอ้ภาพแบบ ไม่เหมือนจริงๆนะอันนี้เป็นดูแบบ ตุ๊กตาหมีเหรอ โอ้ เฮ้ยลุกลุกดีมากอ่ะ โอ้โหดูรวย พี่เจดูรวยมาก อ๋อนี่ก็อีกคน ดูผู้ดีดูร่ำรวยกันเนาะแต่ละคน โอ้โหนิกกี้ก็หล่ออ่ะ นี่หล่อทุกคนเลยอ่ะ โห ฉากนี้เหมือนแฝดกันอยู่นะ โอ้แจ็ค โอ้พี่เจ อ๋อพี่ซึง อันนี้พี่ที่ซึงผมส้มอยู่เนาะเพราะตอนนี้รู้สึกจะผมดำแล้วใช่ป่ะ ท่าเต้นยังเป็นท่าเดิมเนาะ โหดู ดูเศรษฐีหนุ่ม <laughs> ชุดเมื่อกี้ก่อนหน้า ชุดหนังนี้ก็เท่นะ โหเจ๊ก หล่อว่ะ เอามีใครไม่หล่อบ้างดีกว่า <laughs> เหมือน เอ็ม วี นี้จะใช้เป็น โอ้พี่ฮีซึง เหมือน เอ็ม วี นี้จะใช้เป็นตุ๊กตาหมีเนาะ ถ้าตอนเวอร์ชันเกาหลีจะเป็นลูกรักบี้อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ไฟลุก เนี่ย โอ้โหโคตรเท่อะชุดชุดหนังอะ โหเท่มากอะชุดหนัง โอ้หล่อ พูดหล่อไปกี่รอบแล้วเนี่ย โหเลือด โอ้ยเลือดออกเหรอ ฮะ มีเลือดแล้วก็มีไฟด้วย อ้าวไฟลุกเหรอเอาพี่ซึงก็ไฟลุก แต่หล่อมากจริงชุดหนัง ตุ๊กตาหมีไฟไฟลุก อ๋อมันเป็นภาพย้อน เริ่มต้นที่มีไฟไหม้ไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยลุคนี้ก็ดีนะ ดูแบบ ซากปรักหักพังอะไรเงี้ย ยังมี Dark Moon ตอนท้ายเหมือนเดิมเลยเนาะ โอเคจบแล้วนะครับ อ่านะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction อ่า เอ็ม วี เพลง Tamed Dashed ของอ่าน้องๆวง ENHYPEN นะครับผมในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับผมก็ ขอไม่พูดเรื่องเพลงแล้วกันเนาะเพราะว่าเพลงก็ มันจะเหมือนกับเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชันเกาหลีเนาะแค่เปลี่ยนเป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องความหมายอันไม่แน่ใจนะครับพอดีอันมันไม่ได้กดแปลอะไรตอนแรกก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นความหมายเดียวกันเนาะก็ทีนี้ในส่วนของตัว เอ็ม วี นะครับคือชอบมากภาพสวยมากแล้วก็ พูดถึงน้องๆก่อนแล้วกันน้องๆทั้งทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคนเลยคือดูดีมากหล่อมากนะครับผมชอบลุคที่แบบ มีความดูดูรวยดูเป็นคุณหนูดูคุณชายที่มานั่งเล่นเกมกันหรืออะไรที่เหมือนอยู่ในคฤหาสน์หรืออยู่ในบ้านสักอย่างเนาะคือดูรวยมากดูแบบ ดูร่ำรวยดูมีเงินอะ นะ <laughs> ครับผมทุกคนเลยแล้วก็ดูแบบดูเท่แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุดที่เป็นชุดหนัง ซึ่งมาเต้นแล้วก็จะเป็นฉาก cutscene อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือชุดนั้นก็เท่มากชุดหนังที่แบบมีหมุดเหล็กอะไรเงี้ยนะครับคือแบบเท่อะชุดชุดนั้นเท่ทุกคนเลยแล้วก็ลุคทุกคนดูดีมากนะครับผมน่าจะมีทั้งหมดสามชุดเนาะแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เดินในป่าที่มีไฟไหม้อะนะครับผมที่มีการเป็นฉากเต้นกันด้วยที่มีเป็นโทนขาวดำอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ คือหล่อทุกคนดีทุกคน อันนี้ ไม่มีคอมเมนต์ว่าใครดีมากน้อยต่างกันแค่ไหนแต่บอกแค่ได้ว่าได้แค่ว่าแบบดีทุกคนหล่อทุกคนจริงๆนะครับผมแล้วก็ ตัว เอ็ม วี ตัวฉากตัวภาพอะไรเงี้ยก็สวยนะครับผมแล้วก็มีกับการเล่นกราฟิกเล่น ซี จี ต่างๆไฟไหม้อะไรเงี้ยไฟลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็ดีนะครับทีนี้ในส่วนเรื่องความหมายเนี่ยอันไม่แน่ใจว่ามัน มันเหมือนของเวอร์ชันเกาหลีไหมหรือยังไงหรือมันสื่อถึงอะไรบ้างนะครับแต่เท่าที่สังเกตคือตัว ของเวอร์ชันเกาหลีจะใช้เป็นลูกรักบี้ใช่ไหมครับเหมือนเป็นตัว transition ที่มันมีเหมือนสองยุคสอง สองช่วงเวลาอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหมอันเนี้ยจะใช้เป็นตุ๊กตาหมีเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นตัว transition เหมือนกันแต่อันนั้นจะเป็นรักบี้ลูกรักบี้อันนี้เป็นตุ๊กตาหมีแล้วไอ้ฉากไฟไหม้ตอนท้ายเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาสื่อถึงอะไรแล้วรู้สึกเหมือนจะมีแบบ member บางคนเนาะไม่แน่ใจจะเป็นนิกิใช่ไหมครับแล้วก็ จะเป็นใครซองฮุนไหมหรือไม่แน่ใจนะถ้าจำไม่ผิดเนาะใช่ไหมครับที่ที่มีเลือดออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วไฟติดขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ เอออันเนี้ยในเรื่องความหมายเนี่ยไม่แน่ใจแต่เรื่องภาพเนี่ยคือบอกว่าดีบอกได้เลยว่าดีมากนะครับส่วน choreograph น่าจะเป็น choreograph เดิมนะครับการเต้นเหมือนเดิมนะครับอันเนี้ยน่าคิดว่าน่าจะถ่ายไว้สักพักหนึ่งแล้วเนาะสังเกตจาก ผมอย่างอย่างของพี่ซึ่งเนี่ยยังเป็นผมส้มผมแดงอยู่เนาะเพราะว่าถ้าปัจจุบันถ้าจะไม่ผิดเนี่ยพี่ซึ่งจะเป็นผมผมสีเข้มสีดำแล้วนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะถ่ายไว้สักพักแล้วน่าจะ ช่วงต้นต้นปีช่วง ช่วงที่ comeback เป็นเพลง Bread Curse มั้ยน่าจะเป็นช่วงนั้นเนาะก็ดูจากสีผมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งดีเลยคือไม่ใช่ดีแค่เพียงแค่เปลี่ยนเอาเพลงเกาหลีมาเปลี่ยนเป็นเนื้อญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมคือเขาทำ เอ็ม วี ใหม่ออกมาแล้วก็คือ เอ็ม วี ดีมากนะครับผมน้องๆก็หล่อทุกคน นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมว่าเดี๋ยวทาง ENHYPEN จะมีปล่อยผลงานอะไรออกมาอีกหรือจะมี comeback อะไรเพิ่มเติมออกมาอีกนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อ่านก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม อ่าถ้าชอบทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่ออันมีลงคลิปต่อๆมายังไงก็จะได้เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้อันไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย